มาจ้า วันนี้เราพามาดูการทำขนมโบราณอีกชนิดหนึ่งนะ นั่นก็คือฟักกวน นี่ก็คือฟักที่ขูดเป็นเส้น เอามากวนเข้ากับกะทิ แล้วก็ใส่น้ำตาล กวนไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมที่จะนำมาใช้ในงานบุญนะ เป็นขนมที่ทำง่าย ยิ่งถ้าเป็นฤดูกาลที่ฟักมีปริมาณมาก เขาก็จะนิยมนำมาทำขนมกัน กวนไปเรื่อยๆ ให้ค่อยๆ งวด ค่อยๆ แห้งนะ ก็จะมีสูตรในแต่ละพื้นที่ว่าจะใส่น้ำตาลแบบไหน หวานมากหวานน้อย สูตรแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไป กวนจนกว่าจะเหนียว ก็ใช้แรงงานค่อนข้างเยอะทีเดียว ก็ต้องค่อยๆ กวน อย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าพอเวลาเริ่มเหนียวเริ่มเข้ากันแล้วก็ต้องคอยกวนไม่ให้ติดกระทะ ไม่งั้นก็จะไหม้ได้ เริ่มงวดลงไปเรื่อยๆ นะ ฟักที่กวนก็จะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ถาดหรือใส่พิมพ์แบบนี้ แล้วก็รอให้เย็นลงสักพัก ก็จะมาโรยเครื่องข้างหน้าแบบนี้นะ ก็แล้วแต่ปรับพื้นที่เลยว่าจะโรยอะไรบ้าง หอมเจียว ถั่ว หรือว่าถ้าตอนกวนทำไม่หวานมากก็อาจจะมีโรยน้ำตาลเพิ่ม แบบนี้หวานๆ หอมๆ มันๆ อร่อยมากๆ เลย